ครับท่านผู้ชมครับที่ผมอยู่ตรงนี้นี่คือรถมูลค่า 3,400,000 บาทนะครับซึ่งทางนโยบายของโรงงานน้ำตาลพิมายนะครับโดยคุณมงคลเสถียรติรกุลนะฮะ
ครับ
ได้มาร่วมเดินทางมามอบให้กับโรงพยาบาลมหาราชในครั้งนี้เอ๊ะทำไมถึงได้เลือกรถตรงนี้มอบให้กับโรงพยาบาลอาจจะมองในเรื่องของความจำเป็นหรือว่าเครื่องไม้เครื่องมือเต็มคันรถเลยครับคุณมงคลครับ
ครับ ก็อย่างที่เมื่อกี้ทางผอ.เรียนให้ทราบนะครับว่ายังไม่มีรถชนิดนี้แบบนี้ในที่โคราชหรือบางทีอาจจะใน ประเทศด้วยมั้ง
ครับ
นะครับ ก็เราก็มีความคิดว่าจะช่วยสังคมนะครับก็อยากจะบริจาคก็ไหนๆจะบริจาคทั้งทีก็เอาให้มันเต็มสุดไปเลย
ครับเห็นบอกว่าคันนี้เป็นคันที่2แล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ฮะอีกคันหนึ่งก็อยู่ที่ โรงพยาบาลสุรินทร์
ครับ
ซึ่งก็เป็นเครือเดียวกันกับทางโรงน้ำตาลพิมายนี่นะฮะโรงน้ำตาลสุรินทร์ครับ
ครับในนามของโรงงานน้ำตาลพิมายไม่ว่าจะเป็นเจ้าที่บุคลากรเองก็มีความยินดีแล้วก็อยากจะมองสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมตรงนี้คุณมงคลแล้วก็ทางโรงงานน้ำตาลพิมายเองก็เลยได้นำรถคันนี้มามอบให้กับโรงพยาบาลมหาราชเห็นบอกมูลค่าทั้งเครื่องไม้เครื่องมือนี่3,400,000จริงนะฮะ
ครับผมก็จริงดีครับก็จ่ายไปแล้วนะฮะ
ครับผม
<laughs> แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมดูแล้วก็ happy ดีเพราะว่าเครื่องไม้เครื่องมือนี่ก็เป็นของยุโรปทั้งนั้น
ครับ
เป็นของเยอรมันเป็นของอะไรพวกนี้
ครับ
ครับดี
อยากสื่ออะไรไปถึงพี่น้องประชาชนนะครับว่าสิ่งดีๆที่เราร่วมเป็นส่วนหนึ่งในสังคมจากโรงงานพิมายในครั้งนี้ครับ
ครับ ก็ คือสำหรับการที่เรามีส่วนร่วมนะครับในการที่ ทำให้ จังหวัดของเราดีขึ้น นะครับเพราะก่อนหน้านี้ก็ค่อนข้างจะซีเรียสกันนะครับว่า โควิดมันระบาดเยอะ ทำให้ธุรกิจต่างๆนี่ก็ซบเซาคราวนี้ถ้าเกิดเรามีเป็นส่วนเล็กๆที่เราช่วยพวกนี้ได้ ทำให้ธุรกิจอะไรทุกคนมันดีขึ้นนะครับก็จังหวัดเราก็น่าจะกลับมาได้เหมือนเดิมในอนาคตอันใกล้นี้นะครับ
ครับผมนะครับนี่ก็เป็นสิ่งดีๆสะท้อนให้สังคมนะครับของเราได้ ดีใจร่วมไปกับโรงงานน้ำตาลพิมายด้วยนะครับในขณะเดียวกันที่ผมยืนในขณะนี้นี่คือของจริงรถจริงเครื่องไม้เครื่องมือจริงๆแล้วก็บริเวณที่เราส่งมอบให้โดยท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมาของเราก็ได้มารับมอบเรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้ต้องขอบคุณนะครับทางคุณมงคลเสถียรศิริกุลนะฮะแล้วก็ทางท่านนายกสมาคมมันสำปะหลังจังหวัดนครราชสีมาร้อยอ้อยนะฮะนะครับก็ที่มาร่วมด้วยช่วยกันนะฮะก็ต้องขอบพระคุณมากครับขอบคุณมากครับท่านครับสวัสดีครับ
ไม่ใช่ อ้อย ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ